รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Awaycation เราเคยพาทุกคนมาเที่ยวที่ศรีลังกากันแล้วเนาะนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาว่าเป็นศรีลังกาหลังโควิดกันละกันเนาะถ้าฟังติดตามข่าวสารเนาะเราก็จะได้ยินว่าศรีลังกาเองก็มีปัญหาภายในประเทศ มี revolution มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจต่างๆ นานาอะไรอย่างเงี้ยมากมายทำให้หลายคนคิดว่าศรีลังกายังไม่พร้อมเที่ยว แต่ตอนนี้ค่ะ มาครั้งนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากบินมาศรีลังกาใช่ไหมคะศรีลังกันแอร์ไลน์เนี่ยโอ้โห เต็มลำแทบจะไม่มีที่นั่งเหลือเลยด้วยซ้ำเนาะเรามาที่นี่เลยค่ะหย่อมย่านนี้เขาเรียกว่าเบนโตตาตรงนี้เนี่ยมีรีสอร์ทแบรนด์ไทยอยู่ Centara Ceysands Resort and Spa ค่ะ มีความเป็นไทย ๆ อยู่หลาย ๆ ที่เลยแต่เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง ทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand GoPro Thailand by Mentagram จากสนามบินเนี่ยนะคะ เราก็นั่งรถมาถึงที่นี่ประมาณสักชั่วโมงครึ่งโดยประมาณค่ะ ก็สามารถคุยกับรีสอร์ทให้ส่งรถไปรับอะไรอย่างนี้ได้เนาะแล้วก็นั่งเรือมาค่ะ เรือเล็กๆของเขาแล้วก็มาจอดฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นล็อบบี้หลักอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วพอมาถึงปุ๊บเขาก็จะมีจุดไฟแบบนี้ เพราะว่าคนศรีลังกาเนาะเขาก็เชื่อว่าไอ้การจุดแบบนี้ก็คือเหมือนแบบก่อนจะเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโชคดีอะไรอย่างเงี้ยก็ เขาก็จะเชื่อเรื่องนี้ไงก็พอมาถึงก่อนที่จะมีเสิร์ฟน้องเสิร์ฟน้ำอะไรก็จะมีอันนี้ให้ก่อนเลยเพราะอันนี้จะตั้งอยู่ตรงทางเข้าเลยแต่มีโลโก้ของเซนทาราด้วยเห็นไหมคะ mood ดีมาก ๆ เลยค่ะ ก็จะเป็นโซน outdoor bar ข้างในก็จะมีนะคะ ใครชอบนั่งแอร์นั่งแบบลมธรรมชาติตรงนี้มันจะแบบลมทะเลหน่อยอะไรอย่างนี้ไงซึ่งก็สามารถสั่งเครื่องดื่มได้ตรงนี้ค่ะ พูดถึงห้องอาหารแล้วก็บาร์ทั้งหมดเนี่ยที่นี่เขาจะมี 4 outlet เนาะก็จะมี main restaurant ตรงนู้นค่ะ แล้วก็สวนบัวซึ่งเป็นอาหารไทยเนาะมี 360 องศา ซึ่งเป็นห้องอาหารที่แบบฝั่งหนึ่งเป็นทะเลฝั่งหนึ่งเป็นแม่น้ำคืออันเนี้ยแบบ mood ดีมากเนาะก็เป็นอีก outlet หนึ่งแล้วก็มีส่วนของบาร์ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ย ก็ชิลเหมือนกันสามารถนั่งเนี่ยสั่งเครื่องดื่มอะไรมาก็ได้เลย ก็จะเป็น pool bar pool อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นสระใหญ่ซึ่งอันนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับทะเลเลย ใครจะเล่นน้ำใครจะเล่นน้ำสระนี้คือได้หมดเลยค่ะ แต่นี่คือเป็น outlet ต่างๆ ที่สามารถจะใช้บริการมาคือมาแล้วก็สามารถสั่งอาหารเครื่องดื่มอะไรนี้ได้ตลอดเวลาเลย โอ้โหมุมนี้นี่ก็ชิลเลยค่ะ เพราะว่าคือตัวโรงแรมเนี่ยเป็นฝั่งที่อยู่ในแถบหาดเบนโตต้าเนาะแม่น้ำเบนโตต้าหาดเบนโตต้าซึ่งเป็นหย่อมย่านที่หนึ่งในเขตที่มีชื่อเสียงของศรีลังกาเนาะอันนี้เรา feel เรานะ เราพูดจาก feel เราคือคล้ายๆเขาหลักอะ่ะก็คือต้องคนที่ชอบ mood แบบเงียบๆแต่ก็มีพักผ่อนแต่กิจกรรมก็ไม่น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเบนโตต้าก็จะเป็นย่านที่คนพักเยอะซึ่งเซนทาราของเราในตั้งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ คือตรงนี้มันเป็น pool ค่ะ แล้วก็มี pool bar อยู่ตรงนู้นด้วย ก็เรียกว่าเป็นรีสอร์ทที่สระใหญ่พอสมควร shop มีหลาย shop เลยค่ะ ใครจะช็อปพวกแบบเจวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะมี shop ขายแบบว่าละลานตามาก ถัดมาก็จะเป็นของฝากของที่ระลึกเสื้อผงเสื้อผ้าแบบศรีลังกาอะไรเงี้ยเนาะรวมถึงมี shop หนึ่งค่ะจากห้างโอเดลซึ่งถ้าเกิดคนเคยไปโคลัมโบอย่างเงี้ยก็จะรู้แล้วว่าห้างโอเดลเป็นห้างที่มีชื่อเสียงของที่ศรีลังกาเนาะนู่นนู่น shop นู้น ที่นี่เขามี Kids Club ด้วยนะคะสำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวมีลูกน้อยหอยสังนี่มีอีกห้องหนึ่งนะตรงนี้แล้วก็มีสนามหญ้าตรงนี้เป็นเหมือนแบบสนามฟุตบอลสำหรับเด็กๆอะไรเงี้ยข้อสำคัญนี่ค่ะนี่ค่ะ มีตารางให้ดูด้วยว่า schedule ของเด็กนะว่าแบบมี stretching ด้วยนะ morning stretching อย่างเงี้ยคือแบบโถ nature walk อย่างเงี้ยคือแบบสำหรับเด็กๆ hide and seek จ้ะเล่นแบบซ่อนแอบกันอะไรอย่างงี้เนาะไม่ได้มีแค่ห้องเล่นเท่านั้นนะคะ ตรงนี้เป็นเกมเป็นแบบ e-zone ก็จะเป็นแบบเกมต่างๆที่มีเครื่องเล่นมีอะไรให้เสร็จ ไม่หมด นี่ค่ะหันมาตกใจเลย Spa for kids come on ทำหน้าทำผิวให้ glow นวดหนูหน่อยเนี่ย mini me massage ที่นี่เขาก็มีจิมด้วยนะคะ เป็นหนึ่งใน Facility ของที่นี่วันไหนอากาศไม่ค่อยดีอย่างวันนี้ ตื่นมาแบบฝนตกเฉยเลย ก็มาออกกำลังกายที่จิมกัน ก็เปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึงประมาณ2ทุ่มของทุกวันเนาะ นอกจากที่ Centara Ceysands เนี่ยเขาจะ set up breakfast high tea อะไรต่างๆ นานาเนี่ยนะคะสำหรับดินเนอร์เนี่ยเขาก็สามารถ set up ได้เหมือนกันค่ะ ก็คืออย่างวันนี้อากาศอาจจะแบบไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่า เขาก็สามารถที่จะ set up ได้ เช่น เราสามารถที่จะดินเนอร์บนหาด หรือว่าจะตั้งโต๊ะดินเนอร์เป็นแบบ on the beach แบบนี้เนาะ ก็สามารถได้เหมือนกัน หรือว่าเป็นดินเนอร์ที่แบบในสวนอะไรอย่างเงี้ย สามารถ set up ได้หมดเลยค่ะ ก็แล้วก็สั่งเมนู à la carte อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มา set up บนนี้ ซึ่งแบบว่า private มาก ๆ ค่ะ ก็เป็นอีกบริการหนึ่งเนาะของที่ Centara Ceysands ค่ะ ที่คุณสามารถจะ enjoy กับที่นี่ได้ เราเห็นภาพกว้างๆของที่นี่กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องของเขาบ้างค่ะ ห้องทั้งหมดของ Centara Ceysands เนี่ยเขาจะมีอยู่ 165 ห้อง 8 Room Type ค่ะ นี่เป็นหนึ่งใน Room Type ที่เดี๋ยวพามาดูก่อนเลยก็คือเป็น Deluxe River View นะคะ จะเห็นฝั่งแม่น้ำค่ะ เพราะว่าห้องที่เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ ฝั่งนี้จะมี2ฝั่งเนาะ ฝั่งนี้เห็นทะเล ฝั่งนี้เห็นแม่น้ำ คือเปิดเข้ามาเนี่ยไซส์ห้องเนี่ยขนาดพอดีพอดีมากค่ะ แต่ที่ว่า เข้ามาแล้วข้างหลังไม่เหมือนกัน แต่คอนเซปต์ก็คือเหมือนกันก็คือใช้ผ้าบาติกเนาะ อันนี้เป็นแบบเหมือนแบบบาติกสไตล์อะไรอย่างเงี้ย และศรีลังกาต้องมีอะไรคะ <laughs> มีช้างเนี่ยถ้าใครชอบ mood แบบสงบสงบ calm แบบ เลื่อยเอื่อยเนิบเนิบฝั่งนี้น่าจะเหมาะค่ะ เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เขาก็จะเป็นมินิบาร์มีชากาแฟให้นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นมุมแบบมีโต๊ะทำงาน จะทำงานหรือจะแต่งตัวก็ได้ มุมนี้ค่ะ ส่วนใครที่แบบว่ามาแล้วรู้สึกว่าแหม บ่ายๆเนาะอยากออกไปนั่งแต่ก็อยากได้แอร์เย็นๆ นั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้บริเวณนี้ได้เหมือนกัน ก็เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นมุมที่แบบชิลๆเนาะบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบอยากจะนั่งหรือว่าตื่นมาแล้วอยากจะนั่งชิลตรงนี้ทอดสายตามองแม่น้ำค่ะแล้วก็ย่านนี้เขาเป็นย่านเบนโตต้าอยู่แล้วแต่ตรงฝั่งนู้นก็จะมีชื่อหมู่บ้านเรียกของเขาเองอันนี้คือแม่น้ำเบนโตต้าซึ่งก็ สงบเยือกเย็นค่ะไปดูห้องน้ำหน่อยไหมจะได้รู้ว่าถ้าใครมาพักห้องแบบนี้แล้วห้องน้ำเป็นยังไง bathrobe นะคะนี่ก็แต่ถ้าใครอยู่ในห้องน้ำแล้วอยากจะเปิดจากฝั่งห้องน้ำก็เปิดได้นะ นี่อาบน้ำเสร็จปุ๊บโอ๊ยหยิบ bathrobe ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถหยิบจากตรงนี้ได้เลย มาแล้วค่ะคีย์การ์ดเดี๋ยวดูอีกห้องหนึ่ง Deluxe Pool Terrace เนาะก็จะเป็นอีก room type หนึ่งแต่ว่าต่อให้เป็น room type นี้นะ ตื่นเช้ามาเขาสามารถมา take view ฝั่งนี้ได้นะ ฝั่งแม่น้ำเพราะว่าตรงนี้เป็นเขียวแบบเป็นแบบ green area ซึ่งแบบชิลได้อะไรได้ฝั่งนี้ แต่เดี๋ยวไปดูว่าห้องแบบนี้จะเป็นยังไงค่ะ แน่ๆต้องแบบมีสระว่ายน้ำเนอะเพราะว่าอ๋อต้องเห็นอยู่ใกล้สระเพราะว่าเขามีสระรวมอยู่ที่นี่ปะ น่าพักมากพูดเลยเพราะว่าห้องแบบนี้เนี่ยนะคะเขาบอกคนยุโรปเนี่ยชอบมากเพราะว่าถูกจริตถูกจริตเนื่องจากว่าห้องนี้เดินมาตึ้งตึ้งตึ้งพอเปิดนี้ นี่ บ่ายๆนั่งชิลตรงนี้เลยแล้วก็จะลงสระก็ลงหรือว่าตอนเย็นๆจะนั่งจิบอะไรแล้วก็ดู sunset อะไรอย่างเงี้ยเพราะฝั่งนี้จะเห็น sunset นะคะหรือจะลงสระเนี่ยเดินแล้วก็บ่ายๆเนี่ยพร้อมที่จะลงสระอะไรอย่างนี้เลยส่วนอันอื่นก็จะเหมือนกันนะคะก็คือ space ของห้อง layout ของห้องอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรา skip แล้วเนาะตรงนี้ให้เห็นบรรยากาศที่ แตกต่างกันเท่านั้นเองก็อันนี้ขึ้นอยู่ว่าจะเลือกมุมไหนก็เลือกได้เลยแต่หลายคนบอกว่าชอบฝั่งนี้เพราะว่า มันได้ take สองฝั่งเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวไปดูอีก room type หนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะอันนี้เป็น Family Resident ก็ชื่อบอกอยู่แล้วนะว่าเป็น Family เพราะฉะนั้นต้องเหมาะกับครอบครัวแน่ก็เข้ามาตรงนี้มันจะเหมือนเป็นโซน living room ก่อนเนาะห้องแบบนี้ก็จะมีชุดโซฟา มีทีวีเนาะแต่เราชอบพวกภาพเขียนเขาเนี่ย คือแล้วแต่ละห้องไม่เหมือนกันด้วยการเดินดูแต่ละห้องหรือระหว่างทางเดินอะไรเงี้ยจะมีภาพเขียนแบบเยอะมากอย่างที่บอกไปเนาะว่าห้องแบบนี้ก็2คนค่ะเป็น bunk bed ก็ต่ำกว่า12อันนี้ต่ำกว่า12ก็สามารถใช้ห้องนี้ได้แต่ถ้าลูกเกิน12นี่ต้อง ถอยห้องใหม่เนาะอะไรอย่างนี้หรือว่าจะเสริมเตียงหรืออะไรเงี้ยก็บอกเขาได้อ่ะลูกนอนนะพ่อแม่จะนอนละอะไรเงี้ยก็ปิด บอกแล้วตกแต่งไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ห้องเราเป็นแบบนี้เราก็จะคุ้นกับสีนี้ไงก็จะห้องเราจะเป็น pattern เดียวกันไอ้ตกแต่งหัวเตียงก็จะเป็นสีเขียวแต่ก็ยังเป็นผ้าบาติกเหมือนเดิมนะคะซึ่งไอ้ที่ไม่เหมือนกันก็คือ อันนี้พวกสัตว์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้ห้องแมงปอเมื่อกี้ก็คือใหญ่มากอ๋อแล้วมี2ระเบียงด้วยนะคะระเบียงด้านนอกนู้นเนาะแล้วก็ระเบียงด้านนี้ก็คือสามารถที่จะออกไปชม sunset อะไรนั่งระเบียงแล้วก็ชม sunset ตรงนั้นได้หรือว่าฝั่งนี้ก็เห็นได้เหมือนกันค่ะก็เป็นอีกระเบียงหนึ่งส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบโต๊ะทำงาน เหมือนกันค่ะก็จะเหมือนกันทุกห้องก็จะมี bathrobe ให้มี slipper safety box อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อันนี้เนี่ยถ้ามินิบาร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่มีโควิดเนาะโรงแรมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยใส่เข้าไปแต่ถ้าใครอยากจะแบบได้เครื่องดื่มหรืออะไรเงี้ยสามารถ request ได้ก็โทรไปแล้วก็ให้เขามาเติมในมินิบาร์อะไรอย่างเงี้ยได้ โอ้โหเสียงคลื่นแบบ เห็นไหมคะบรรยากาศก็จะต่างกันถ้าอยู่ห้องโซนนู้นก็จะเป็นแบบสงบสงบอยู่กับแม่น้ำเป็นโตต้าใช่ไหมฝั่งนี้ค่ะมหาสมุทรอินเดียก็จะได้ยินเสียงคลื่นตลอดเวลาลมโกรกตลอดมีทิวมะพร้าวก็สามารถเลือกพักฝั่งนี้ได้ค่ะอันนี้เป็น3 room type ที่หยิบมาฝากกันแต่อย่าลืมนะคะเขามีทั้งหมด8 room type ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างค่ะ ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆ แบบ Up to you Tip Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง อย่างที่รู้กันนะคะว่าการนี้เป็นคนที่เดินทางตลอดเวลา บางทีบินข้ามโซน พักผ่อนน้อย อายุก็เยอะขึ้นด้วย ใต้ตาคล้ำง่ายค่ะ วันนี้เลยลองเข้าไปปรึกษาเพื่อทำทรีทเมนต์ที่ The Skin Doctor สาขาเซ็นทรัลชิดลม หาง่ายค่ะ อยู่โซน Office Tower ชั้น 8 หลังจากได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำปรึกษาทุกปัญหาผิวละ ก็ได้รับคำแนะนำให้ทำ2อย่างค่ะ คือ RF Single โปรแกรมที่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำ มีถุงใต้ตา และมีรอยตีนกา ส่วนอีกโปรแกรมคือ V Lift Eye เหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวรอบดวงตาหย่อนคล้อย มีรอยคล้ำ ทั้ง 2 โปรแกรมนี้หลังจากทำต่อเนื่อง ก็จะช่วยให้ผิวบริเวณรอบดวงตาสว่างกระจ่างใสขึ้น ผิวรอบดวงตาก็จะยกกระชับและแข็งแรงขึ้น ริ้วรอยเล็กๆ จะค่อยๆ จางหายไป ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการดูแลผิวรอบดวงตาหลังการรักษาด้วยนะคะ เพราะผิวของแต่ละคนมีปัญหาที่แตกต่างกัน เอาเป็นว่าใครที่มีปัญหาผิว สามารถปรึกษาได้ที่ The Skin Doctor สาขาใกล้บ้านท่านนะคะ หรือโทรมาที่ 02 696 1122 ผิวสวยสุขภาพดีเริ่มต้นที่ The Skin Doctor ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับทัวร์เอื้องหลวง ชวนออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันกับทริปสุดพิเศษตลอดทั้งปี 13-21 กุมภาพันธ์ บินตรงกับการบินไทยไปเจดดาสำรวจซาอุดิอาระเบียที่เพิ่งเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชื่นชมกัน มีนาคมไปสัมผัสประเทศ 2 อารยธรรม 3 ทะเลที่ตุรกี นี่จะเป็นตุรกีเวอร์ชั่นใหม่ๆที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้จักมาก่อน มิถุนาไปดื่มด่ำความคลาสสิกที่โปรตุเกส ประเทศที่มีทั้งธรรมชาติและวัฒนธรรมที่งดงามรอทุกคนให้ไปค้นหา ตุลาคม ตื่นตาตื่นใจไปกับใบไม้เปลี่ยนสีที่โดโลไมต์ประเทศอิตาลี เที่ยวชมเมืองเจ้าเสน่ห์อย่างเวนิส และปิดท้ายด้วยการช้อปปิ้งกันที่มิลาน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0955451194 หรือแอดไลน์ roh.tg ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Always Vacation บริษัทผู้ชำนาญการเส้นทางนิวซีแลนด์ ชวนคุณไปสัมผัสนิวซีแลนด์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ช่วงเดือนกันยายน อากาศกำลังสบาย เจาะลึกเกาะใต้แบบเต็มอิ่ม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0851493941 สงกรานต์นี้ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Get Awaycation ชวนคุณออกเดินทางไปเที่ยวประเทศโปแลนด์ด้วยกันค่ะ 7-18 เมษายน เที่ยวเจาะลึกทั่วโปแลนด์มากกว่า 10 เมือง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 083-009-0212 หรือ 081-426-1414 หรือ Line @getawaycation ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ในประเทศสุด exotic 29 เมษายนถึง 10 พฤษภา ไปสำรวจดินแดนแห่งผืนทรายจรดทะเลด้วยกันที่แอลจีเรีย อีกหนึ่งประเทศเจ้าเสน่ห์บนทวีปแอฟริกาเหนือ มิถุนาร่วมสำรวจ 2 ประเทศ exotic ในเอเชียกลางอย่างเติร์กเมนิสถานและทาจิกิสถานด้วยกัน สิงหาคมไปดูสัตว์นับล้านตัวในฤดูกาลสัตว์อพยพที่เคนยาและแทนซาเนีย ตื่นตาตื่นใจไปกับสัตว์นานาชนิด รวมถึงตามล่าหา Big Five ด้วยกัน ตุลาคมไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดาด้วยกัน ปิดท้ายเดือนพฤศจิกายน บินไกลไปเม็กซิโกและคิวบา 2 ประเทศสุด exotic ในแถบทะเลแคริบเบียน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0843166132 หรือ add ไลน์ Go Together Travel เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะคะ ตอนนี้เริ่มออกเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วค่ะ ตั้งแต่เปิดประเทศ เราเป็นอีกคนนึง ตั้งแต่เดือนกันยาปีก่อนนี่ก็เที่ยวมาตลอดเหมือนกัน ทีนี้มันจะเกิดปัญหาหนึ่งค่ะ ที่หลายคนเป็น เราเองก็เป็นเหมือนกันบางทริปเนาะ คือปัญหา jet lag ค่ะ jet lag คือเวลาบางทีเดินทางข้ามโซนเวลา เอเชียนี่ไม่ค่อยเป็น ยุโรปนี่บางคนเป็นบางคนไม่เป็น แต่ถ้าไปนานเป็นเดือนเงี้ยมันก็เป็นเหมือนกันเนาะ แต่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นค่ะ jet lag หลายคนก็จะแบบ เอ๊ะพี่การแก้ปัญหา jet lag ยังไงดีอะไรเงี้ย เราก็จะแนะนำแบบว่าดื่มน้ำเยอะๆ ไปรับวิตามินดีหน่อย มันช่วยได้ หรือเวลาอยู่บนเครื่องหลีกเลี่ยง ชากาแฟแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือเพลาๆมันก็จะช่วยได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้มีอีกตัวช่วยหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยให้อาการ jet lag เนี่ยคลายลงก็คือนี่เลย เป็นเมลาโทนินค่ะ แผงหนึ่งมี 15 เม็ดแบบนี้นะคะ 15 เม็ดแบบนี้มันก็จะช่วยได้ กินก่อนที่เวลาที่คาดว่าจะนอน เหมือนแบบบินมาถึงกลับมาจากอเมริกาสมมตินะบินมาถึงบ้านกลับมาใช้เวลาไทยพูดง่ายๆ สมมติว่าเรา expect ว่าเราแบบโอ๊ยวันนี้ต้องนอนเที่ยงคืน แต่ถ้าไม่กินนอนไม่หลับแน่ๆ เพราะมันยังใช้เวลาอเมริกาอยู่ เราก็กิน 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งก่อนที่จะนอน จะเคี้ยวก็ได้หรือจะกินกับน้ำก็ได้เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียว มันก็จะเริ่มเคลิ้มจะเริ่มง่วงขึ้น แล้วก็ทำให้หลับลึกหลับง่าย วันรุ่งขึ้นก็จะคืนเวลาเดิมใช้เวลาเดิมของไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งจริงๆมันไม่ใช่แค่ปัญหาของคนที่ jet lag เท่านั้นนะคะ คนที่นอนไม่หลับเรื้อรังก็เมลาโทนินช่วยได้เหมือนกันค่ะ ก็แม่เราเหมือนกัน อันนี้แม่เรากินนะยุโรปอเมริกาเนี่ยเคลมว่าก็เหมือนเป็นสมุนไพรชนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนสูงอายุที่บ้านมีผู้สูงอายุมีคุณพ่อคุณแม่ที่หลับยากหรือตื่นง่ายหรืออะไรเงี้ยหลับไม่ลึกก็เมลาโทนินเม็ดหนึ่งนี่ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ ก็เวลากินปุ๊บเขาก็จะหลับลึกขึ้นอันนี้แม่เรา แล้วแม่เรายิ่งกว่านั้นอีก ปรากฏว่ากินไปกินมาผิวเขาใสขึ้นเมลาโทนินมันช่วยไงเหมือนแบบผิว เอ๊ะแม่ทำไมผิวชมพูผิวใสอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวช่วยค่ะสำหรับนักเดินทางได้ค่ะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ เข้าไปที่ Instagram Juicy Journey นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้เป็นสินค้าเพื่อสุนทรียภาพของนักเดินทางค่ะ 1 แผงราคา 550 บาทค่ะ ถ้าซื้อ 5 แผงแถม 1 แผงก็ได้ไปเลย 6 แผงนะคะ แต่ว่าถ้าแผงหนึ่งก็ 550 กินวันละเม็ดนี่นะคะ
อีกช่องทางหนึ่งที่สามารถสั่งซื้อได้ไลน์มาที่ @KanClub ค่ะ ทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand GoPro Thailand by Mentagram
พิเศษจริงๆค่ะ ที่ Centara Ceysands Resort and Spa เนี่ยนะคะ เขาสามารถจัดอะไรที่แบบพิเศษพิเศษได้ อย่างเช่น มื้อเช้า เขาก็จะเนรมิตอาหารเช้าในสระให้เราแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่เป็นแบบว่ามาลอยๆอะไรแบบที่เราเคยเห็นนะ อันนี้เซ็ตโต๊ะกลางสระเลยค่ะ แล้วก็ยกอาหารทั้งหมดมาไว้ที่นี่เลย ซึ่งเราสามารถ request ได้นะคะว่าเราอยากจะแบบ <coughs> เพิ่มอะไรกินอะไรหรือชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะสามารถบอกได้อย่างเงี้ยค่ะ มีแซลมอนมาเสร็จเลย ก็ทั้งหมดเนี่ยคุณต้องแจ้งล่วงหน้าเขา1วัน เขาจะได้เตรียมแบบว่าวัตถุดิบเตรียมเซตที่จะแบบยกโต๊ะต่างๆมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สำหรับ1เซตเนี่ยนะคะต่อ2คนเนี่ยก็คือคนละ 50 ดอลลาร์ ก็เท่ากับ 2 คน ถ้าไม่มีแชมเปญก็ 100 แต่ถ้ามีแชมเปญด้วยก็จะเป็น 150 ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็สามารถแจ้งเขาได้เนอะ คือที่นี่เนี่ยเขาสามารถเสิร์ฟแชมเปญตั้งแต่แบบอาหารเช้าเลยค่ะ ไปกับอาหารเช้าได้เลย ว้าวมากๆเลยค่ะ มีเยอะกว่าที่คิด ตอนเมื่อกี้ที่พูดเนี่ย อาหารยังมาไม่หมดค่ะ พอมาเต็มนี่ดูค่ะ มีเซตแบบไส้กรอกเบคอน แพนเค้กเยอะมากๆ ตอนนี้ปัญหาคือไม่รู้จะกินยังไงหมด เซตนี้นี่สมบูรณ์มากสำหรับคู่รักแบบฮันนีมูนมาเป็นคู่เนอะไม่ต้องฮันนีมูนก็ได้ค่ะ หรือแบบใครที่อยากจะมีประสบการณ์เช้าๆที่แบบว่าเลิศๆเนาะก็สามารถสั่งเซตนี้มาได้ค่ะ บอกเขาเลยว่าเป็นเซต breakfast in the pool เนาะเขาก็จะเซตอันนี้ให้เลย ซึ่งบอกว่าเลิศมาก โดยเฉพาะมาศรีลังกานะคะ ต้องกินนี่เลย อันนี้เป็น King Coconut เนาะก็จะอยู่ในเซตนี้ด้วยค่ะ รวมถึงเนี่ยมีไข่ก็จะมี egg Benedict หรือคุณอยากจะกินออมเล็ตหรืออะไรเงี้ยก็สามารถบอกเขาได้หมดเลยค่ะ อย่างเราเงี้ยเขาเสิร์ฟครัวซองมาเป็น plain ทางนี้บอกแบบขอเป็นชีสครัวซองได้ไหมคะ อุ่นๆอะไรเงี้ยเขาก็สามารถจัดมาให้ได้เนาะก็ perfect มากค่ะ โอ้โห ใครที่มาที่ Centara Ceysands เนี่ยนะคะ กิจกรรมเพียบเลยค่ะ นี่เมื่อกี้ดูโพยอยู่ เยอะมาก นี่เห็นไหมคะ อุปกรณ์ข้างหลังนี่ อุปกรณ์นี่เต็มไปหมดเลยนี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็คืออันเนี้ยมีทั้งอันนี้ surf เนาะ อันนี้ surf เพราะว่าถ้าเป็น season ที่ไม่ใช่ฤดูมรสุมเนี่ย โอ้โห สามารถทำได้เยอะเลยอย่าง surf ข้างหน้า surf หน้าทะเลตรงนี้ body surf bodyboard ก็ได้นี่อย่างเนี้ย bodyboard หรือจะ surfboard หรือจะ tube riding water ski windsurfing wave surfing jet ski นี่มีแบบเพียบเลยเนาะคายักอันนี้พื้นๆอยู่แล้ว paddle board คายักนี่สามารถทำในแม่น้ำได้ค่ะ เรียกว่าเป็นรีสอร์ทที่มี activity เยอะมาก แต่วันนี้นี่ค่ะที่เราเลือกเป็น boat trip เขาจะพาเราล่องเข้าไปในป่าโกงกาง ก่อนจะลงเรือนี่เห็นเต็มเลยค่ะ ตกปลาก็มีเห็นไหม fishing แล้วก็ถ้าในฤดูที่ไม่ใช่มรสุมเนี่ย ใกล้ๆกับตรงนี้นะคะ ออกไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี้ยสามารถ snorkeling แล้วก็จะไป scuba diving กับเขาก็ได้เลย เขามีอุปกรณ์ เขามี instructor ที่แบบว่ามี license อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่ามีปลา มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลย ก็เราออกมาจากโรงแรมได้นิดเดียวค่ะ ออกจากเซนทารามาฝนก็ตก เพราะว่าอันนี้เป็นฤดูมรสุมนิดนึงเนาะแต่เราจะเข้าไปล่องในป่าโกงกาง ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาบอกแล้วว่าตรงนี้มีโอกาสเจอแบบสัตว์หลายชนิด ออกมาไม่ทันไม่ถึงแบบแป๊บเดียวค่ะ นี่จระเข้เห็นไหมนอนอยู่บนคบนี่ขนาดไซส์แบบกลางๆ นอนเล่นอยู่ จะบอกว่าผึ่งแดดก็ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้แดดมีนะ แล้วก็แป๊บเดียวฝนมาแป๊บเดียวหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาอากาศมันแบบว่าเปลี่ยนเร็วมาก โอ้โหอากาศสลับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดค่ะ ออกมาแดดออก 5 นาทีฝนเทแบบแรงมาก พอเราหลบใต้สะพานเสร็จแดดออกอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเข้ามาในป่าโกงกางคือแบบว่ามันคือธรรมชาติมากๆนะแล้วมันสงบมากแล้วเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเมื่อกี้ผ่านมาเนี่ยน้องคนเรือเขาบอกว่านั่นน่ะเห็นไหมเราเจอจระเข้ตัวแรกตัวกลางๆใช่ไหมแล้วพอมาอีกแป๊บหนึ่งเจอลิงฝูงลิงลงมากินมะพร้าว คือลิงพวกนี้จะไม่จู่โจมเรานะ ก็เราก็สามารถส่งมะพร้าวให้เขากินได้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีอย่างเงี้ยตลอดทาง แล้วก็มาอีกแป๊บหนึ่งเขาก็จะแบบเห็นไหมเห็นไหมจระเข้ตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยอยู่ในน้ำลอยขึ้นมาปุ๊บหนึ่งแล้วก็ลงคือธรรมชาติมากๆค่ะตรงนี้ก็เป็นทัวร์หนึ่งซึ่งที่ Centara Ceysands มีเนาะซึ่งถ้าใครมาเนี่ยก็สามารถอันนี้มาได้ตลอดทั้งปีค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศอะไรคือถ้าฝนไม่ตกเป็นอันว่าออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เผื่อใครมาแล้วอยากจะมาค่ะเพราะว่าใกล้มากใกล้กับโรงแรมมากก็จะมีป่าโกงกางผืนใหญ่แล้ว บ่ายๆแบบนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบว่านั่งเล่นๆกินอะไรเพลินๆจิบชามาตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็น afternoon tea เป็น high tea ก็เสิร์ฟตั้งแต่บ่าย3ถึง5โมงเย็นนะคะอย่างเซตนี้ก็สำหรับ2คนเนาะมา2คนก็ได้เลยก็จะมีทั้งคาวทั้งหวานเลยสามารถสั่งได้เนาะเซตนี้สำหรับ2คนมีเสิร์ฟชาด้วยนะคะซึ่งพูดถึงชาตรงนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบ tea bar ซึ่ง เราสามารถ ไม่ได้ชิมเฉพาะชาซีลอนเท่านั้นไม่ใช่ชาของศรีลังกาเท่านั้นมีอู่หลงชาอู่หลง ชาสารพัดชนิดเลยนะคะที่ tea bar ตรงนั้นเป็นกล่อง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 เต็มเลยอ่ะซึ่งแบบว่าเลิศมากๆ ต้องบอกก่อนค่ะที่เซนทาราเนี่ยทุกที่ที่เราไปเนี่ยเขาก็จะมีเซนวารีสปาเนาะทุกที่เลย Centara Ceysands ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาลองสปาที่นี่กันแต่เรามาศรีลังกาทั้งทีค่ะแน่นอนที่นี่เนี่ยเขามีเมนูนวดแบบเยอะมากนวดไทยนวดบาหลีนวดทุกอย่างเลยค่ะเฉพาะหน้าหรือว่าดีท็อกซ์อะไรต่างๆนานาแต่มาศรีลังกาทั้งทีเราต้องลองอายุรเวท เป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งของเซนทารานะคะที่ น่าพักค่ะเพราะว่าตัวรีสอร์ทเนี่ยเสน่ห์เฉพาะตัวของเขาคือด้านนี้ติดทะเลด้านหลังติดแม่น้ำเรียกว่าด้านหน้าติดมหาสมุทรอินเดียด้านหลังติดแม่น้ำเบนโตต้าเป็นรีสอร์ทแบบขนาดกลางๆเนาะ100 กว่าห้องนะคะก็มีหลาย room type เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาพัก mood อ่ะมันเหมือนอะไรรู้ไหมอันนี้เราคิดเองนะลองมาพักดูแล้วลองดูว่าเหมือนคิดเหมือนกันหรือเปล่าแล้วคิดว่าที่เนี่ยมันเหมือนเขาหลักเป็นหาดยาวๆอย่างเงี้ยแล้วก็คลื่นสามารถจริงๆถ้าในฤดูที่ คลื่นไม่แรงเกินไปเนี้ยก็สามารถเล่นเล่นโต้คลื่นได้ตรงนี้เนาะแต่ว่ากิจกรรมที่นี่เนี่ยโอ้โหเพียบเลย ลองไปดูที่ Water Sport Center เนาะ เยอะมากแต่อย่างที่เราไปก็คือเป็น boat trip ค่ะเรามาเป็นช่วงฤดูมรสุมนิดนึงยังอยู่ในฤดูมรสุมเพราะฉะนั้นนะกิจกรรมทางน้ำหลายอย่างมันยังเล่นไม่ได้ อย่างเช่น snorkeling diving อะไรพวกเนี้ยก็ยังทำไม่ได้แต่เขาก็จะมี boat trip มีโอ้โหต่างๆนานาเยอะต้องไปดูป้ายเอาเอง เพราะว่าอุปกรณ์เยอะมากที่นี่เนาะก็ส่วนเรื่องอาหารการกินค่ะ ใครอยากลองอาหารศรีลังกาก็ เขาก็มีเสิร์ฟทุกมื้อเลยที่ main restaurant เนอะเช้ากลางวันเย็นเนี่ยมีทุกมื้อเลยค่ะ รวมถึงถ้าใครอยากจะแบบเป็นเมนู à la carte หรือว่าจะนั่งที่บาร์อะไรอย่างนี้ก็ มี tea bar ด้วยนะ ใครที่เป็นสายชาต้องมาลองเลยค่ะ เพราะว่า ชาซีลอนเนอะอย่างที่เรารู้กันว่าดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่นี่ไม่ได้มีแค่ชาศรีลังกาด้วยค่ะ ก็จะมีชาอื่นๆด้วยเรียกว่าเป็น tea bar เลยเป็นกล่อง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 อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เอามาลองกันรวมถึงค่ะ เวลาเรามาใน property ของเซนทาราเนาะเซนวารีสปาไม่ลองไม่ได้ที่นี่ ศรีลังกามีชื่อเรื่องอายุรเวทขอให้ลองค่ะ เราลองแล้วแล้วก็แบบว่าเออโอเคมากดีมากเนาะที่เนี่ยจริง ๆ กิจกรรมเขาเยอะค่ะ อยู่สักแบบ 3-4 วันอย่างเงี้ยสบายๆเลย อย่างในน้ำก็จะมี aqua aerobic มีอะไรอย่างนี้ ซึ่ง ก็สามารถ enjoy กับกิจกรรมเหล่านี้ได้ ก็เชิญชวนกันนะคะสำหรับใครมาเที่ยวศรีลังกา แล้วอยากจะหาที่พักที่แบรนด์ไทยค่ะ Centara Ceysands Resort and Spa ค่ะ อย่าลืมนะคะบอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยว เดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ